Extra Wash Floor Cleaner น้ำยาทำความสะอาดพื้นครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ที่บ้านผมไม่เคยขาดเลยครับ หอมสะอาด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยครับใช้ได้กับพื้นผิวที่หลากหลายครับ เช่นเซรามิก กระเบื้องยางหินอ่อน พื้นไม้ขัดเงาทำความสะอาดพื้นที่มีความมัน และรอยเปื้อน พร้อมกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ครับทำให้พื้นกลับมาสะอาดเงางามและมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ ปริมาณสุทธิต่อขวดนะครับ 1,000 มิลลิลิตรครับ มันจะทำให้ห้องต่างๆ ในบ้านของคุณ และออฟฟิศที่ทำงานของคุณสะอาด หอม สดชื่น ต้องเลือก Extra Wash Floor Cleaner อะไรวะทำไม หอมจังเลย
นี่ไงคะแอสตาวอตน้ำยาทำความสะอาดพื้นของบริษัทซูเรียนค่ะ ใช้ทั้งบริษัทเลยนะคะ
โอ้
ใช้ตั้งแต่เปิดบริษัทเลยค่ะ
โอ้ไม่น่าหอมจังเลย แล้วนี่ต้องใช้เยอะไหมฮะกว่าจะทำให้สะอาดและหอมขนาดนี้
ไม่เยอะค่ะ ใช้ปริมาณนิดเดียวค่ะ
ไหนขอชมหน่อยสิ
ค่ะ
ซูเลียน Extra Wash Floor Cleaner ถ้าไม่ดีคงไม่บอกต่อใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ หอมจังเลย Extra Wash Floor Cleaner by Sulian.